สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวกันต่อ น้อง Lisa pop star เต็มตัวรับบทสาวเท่โบกธงค่ะ น้องลิซ่าแบล็คพิงค์ของเราได้ปรากฏตัวที่งาน F1 Miami Grand Prix นะคะ ประจำปี 2024 ไมอามี่สหรัฐอเมริกา เรื่องนี้ทำสั่นสะเทือนกันทั่วหน้าหลังจากที่น้องลิซ่าได้ปรากฏตัวที่งานนี้ สื่อต่างก็ตีข่าวกันหนักมาก รวมถึงการติดแท็กไปทั่วสหรัฐอเมริกา ในระยะเวลาอันรวดเร็ว กับลุคสวยๆ เท่ๆ นะคะ ซีนใหญ่อลังการงานสร้างมากๆ รับบทสาวสวยเท่โบกธงนะคะ ตราหมากรุกขณะที่รถแข่งฟอร์มูล่าวันเข้าเส้นชัยนะคะน้องลิซ่าก็จะรับหน้าที่โบกธงสั่นไปมานั่นเองค่ะ โดยขณะที่ถ่ายทอดสดนะคะ เราก็จะได้เห็น reaction ของน้องลิซ่าโอ้โหลุ้นหนักมากนะคะ ในการแข่งขันรถในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งก็มีตากล้องนะคะขณะถ่ายทอดสดก็จับไปที่น้องลิซ่าด้วยเช่นกัน ซีนใหญ่อลังการมากๆ สิ่งนี้ก็คือตอกย้ำความเป็นเซเลบดังระดับโลกของน้องลิซ่าอย่างชัดเจนฮอลลีวูดซูเปอร์สตาร์ระดับโลกของจริงนะคะ ในการแข่งรถในครั้งนี้ก็มีคนดังฮอลลีวูดระดับโลกหลายคนค่ะ มารับชมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันน้องลิซ่ายังได้ปรากฏตัวนะคะ เป็นแขกรับเชิญพิเศษในการเปิดตัวคอลเลกชันนาฬิกาแบรนด์ดัง TAG Heuer Formula One and Kids นั่นเองละค่ะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ